ฮัลโหลพี่ยอด พิธีเปิดแล้ว มาดูพิธีเปิดอยู่ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเอออยู่อยู่หลบ
เทพ พนม ปฐม เอยพรหม สี หน้า สอด ซอย มาลา เอย ชา ชิน เ อย ทั้ง กวางเดินดง เอย หงบิน กิน นาริน เปรียบธรรม เอย อำไพ เ
นี่เราอยู่ในสมัยไหนกันนะ จำได้ว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง เพิ่งจะทรงพระราชทานการศึกษาเพื่อทวยราษฎร์ ด้วยการสร้างโรงเรียนวัดมหรรณพาราม ให้ลูกหลานชาวสยามได้ร่ำเรียนโดยมิได้แบ่งชนชั้นวรรณะเมื่อไม่นานมานี้เอง หลังจากที่ได้ทรงสร้างโรงเรียนมหาดเล็กหลวงขึ้นที่พระตำหนักสวนกุหลาบสำหรับฝึกหัดบุตรข้าราชการ ขุนนาง ไว้เป็นข้าราชการแล้ว ยังทรงพระราชทานทุนเล่าเรียนหลวง แก่บุตรพสกนิกร ผู้มีความรู้ ความสามารถ ไปศึกษาณชาติอารยะ ทั้งในยุโรปและอเมริกาเป็นครั้งแรก นี่กระมังคือปฐมบทของการเปิดประตูการศึกษาไทยสู่เวทีการศึกษาโลก นี่เรามาถึงปัจจุบันกาลแล้วหรือ โลกในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยุคสมัยแห่งเทคโนโลยีที่เปิดกว้าง และเชื่อมโยงถึงกันอย่างรวดเร็ว ยุคที่การศึกษาของไทยเราต้องพัฒนาก้าวสู่การแข่งขันในสังคมโลกได้ การคิดค้นนวัตกรรมใหม่ทางการศึกษา ที่จะพัฒนาสถานศึกษาสู่การเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลจึงเกิดขึ้น อืม โรงเรียนมาตรฐานสากล มีกระบวนการในการบริหารจัดการอย่างไรบ้างนะ อย่างนี้นี่เอง กระบวนการที่จะพัฒนาโรงเรียนไปสู่ความเป็นมาตรฐานสากล และที่สำคัญที่สุด คือการบริหารจัดการระบบคุณภาพ เพื่อยกระดับโรงเรียนสู่ความเป็นมาตรฐานสากล ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพระดับโรงเรียน School Quality Award หรือ เอส ซี คิว เอ สู่เกณฑ์รางวัลคุณภาพของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Office of the Basic Education Commission หรือ โอ บี คิว เอ สู่เป้าหมายสูงสุด เกณฑ์รางวัลคุณภาพระดับประเทศ Thailand Quality Award หรือ ที คิว เอ โดยผ่านกระบวนการดำเนินการบริหารจัดการระบบคุณภาพ เจ็ด หมวด เริ่มจากการนำองค์กร การวางแผนกลยุทธ์ การมุ่งเน้นผู้เรียน การวัด การวิเคราะห์ และการจัดการความรู้ การมุ่งเน้นบุคลากร การมุ่งเน้นการดำเนินการ ซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพระดับประเทศ เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนไทย ให้ก้าวไปสู่ความเป็นพลโลก แต่สิ่งหนึ่งที่จะดำรงคงอยู่ ไม่ว่าโลกแห่งการศึกษาจะพัฒนาก้าวหน้าไปสักเพียงใด สิ่งนั้นคือความเป็นรากไทยที่จะยืนหยัดต่อไป ให้สังคมโลกได้ประจักษ์รักความเป็นไทย สวัสดีครับ
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นเนา เพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มันยืนยง